นิยายเรื่อง เมียไม่ปรารถนาของท่านประธาน คำโปรย ชาญนักธุรกิจหนุ่ม เขาจำใจต้องแต่งงานกับผู้หญิงที่บิดาเลือกให้ การแต่งงานผ่านไป เขาไม่อาจทนอยู่กับผู้หญิงที่เขาคิดว่าไม่ได้รักได้ เขาขอหย่าเธอ โดยคิดว่าเธอคงทำทุกอย่างเพื่อรั้งเขาไว้ แต่สุดท้ายกลับไม่เป็นอย่างที่คิด เขาเองต่างหากที่ทำใจไม่ได้ และเป็นคนรั้งเธอไว้ ขวัญเอ่ย การแต่งงานคือสิ่งที่เธอเลือกแล้ว แต่ในเมื่อวันนี้เขาเป็นคนเอ่ยขอแยกทาง สุดท้ายจะหย่าหรือไม่หย่า เธอก็จะไปให้ไกลจากเขา เธอกับลูกมีค่าเกินกว่าจะเป็นคนที่ไม่ปรารถนาของใคร ตอนที่หนึ่ง ตรงข้ามไปทุกสิ่ง ชานนท์และขวัญเอ่ยถูกบังคับให้แต่งงานกัน โดยที่ทั้งคู่ต่างก็ไม่รู้จะหาเหตุผลอะไรมาปฏิเสธ โดยเฉพาะชานนท์เขามีตำแหน่งประธานบริษัทเป็นเครื่องต่อรอง ทำให้ไม่กล้าปฏิเสธความต้องการของบุพการีในครั้งนี้ ทั้งสองคนถึงแม้จะเคยรู้จักกันมาก่อน แต่ก็ไม่ได้มีความสนิทสนมอะไรกันมาก วันนี้ชานนท์จึงตัดสินใจพาหญิงสาวออกมาเที่ยวที่ต่างจังหวัด เพื่อเรียนรู้นิสัยใจคอ ก่อนที่งานแต่งงานจะเกิดขึ้นอีกภายในสองสัปดาห์ ทำอะไร ทำไมถึงไม่เตรียมตัวออกไปข้างนอก ชานนท์เดินออกมาจากห้องพัก เขาคิดว่าจะเห็นหญิงสาวกำลังนั่งรอ หลังจากที่เขาหลับพักผ่อน เพราะเหนื่อยล้าจากการเดินทาง เพื่อที่ทั้งคู่จะไปหาอาหารทะเลตามร้านอาหารแถวๆนี้กิน แต่กลับพบว่าขันเอยกำลังสารวนกับการทำอาหารอยู่ที่ระเบียงริมที่พัก ตอนที่คุณหลับ ขวัญไปเดินเล่นแถวนี้ เห็นชาวบ้านมาขายอาหารทะเล ก็เลยคิดว่าวันนี้จะโชว์ฝีมือทำอาหารให้คุณกิน ไปกินตามร้านก็มีแต่แพงๆ และก็ไม่รู้ว่าจะสดแบบนี้ไหม ขวัญเอ่ยหันมามองหน้าคู่สนทนา ยิ้มด้วยความรู้สึกภูมิใจ ที่วันนี้เธอจะได้อวดฝีมือการทำอาหาร แต่รอยยิ้มก็เปลี่ยนไป เมื่ออีกฝ่ายทำหน้าเหมือนว่ารำคาญในสิ่งที่เธอกำลังทำ วุ่นวายมาก ดูสิอะไรเต็มไปหมดเลย ถ้าอยากทำก็ทำไป แต่เดี๋ยวผมจะไปหาขับรถเล่นซื้ออะไรแถวนี้เข้ามากิน ชานนท์ส่ายหัว เขารู้สึกว่าขันเอยกำลังทำทุกอย่างให้ยุ่งยาก ทั้งคู่มาพักแค่เพียงไม่กี่คืน ทำไมต้องทำอาหารกินเอง หาซื้อแถวนี้ก็ไม่ใช่เรื่องยากเลย แถมเรื่องราคาก็ไม่ได้มีปัญหาสำหรับนักธุรกิจอย่างเขา ชายหนุ่มขับรถออกจากรีสอร์ทไปได้เกือบหนึ่งชั่วโมง เขาก็กลับมาพร้อมกับเมนูอาหารไม่กี่อย่าง เพราะไม่รู้จะเลือกซื้ออะไร ไปล้างมือนะคะ อาหารพร้อมแล้ว แม่ครัวจำเป็น ตอนนี้ได้อาบน้ำแต่งตัวจัดโต๊ะอาหาร พร้อมรอให้อนาคตเจ้าบ่าวของเธอมานั่งชิมฝีมือ ชานนท์มองภาพอาหารต่างๆบนโต๊ะ เขาแทบไม่อยากจะเชื่อเลยว่าขวัญเอยหญิงสาวสมัยใหม่ จะใช้เวลาเพียงแค่ไม่นาน ก็สามารถทำเมนูน่ากินหลายอย่าง แต่ถึงแม้ว่าเขาจะรู้สึกประทับใจ แต่ก็ทำเป็นเหมือนว่าเขาไม่ได้สนใจอะไรกับสิ่งที่เธอทำ น้ำจิ้มซีฟู้ดคุณซื้อมาจากร้านไหน เปรี้ยวอร่อยถูกใจผม ชายหนุ่มจำเป็นต้องชม แต่ก็ยังพูดเหมือนกับว่าเธอไปซื้อมา เพราะจากปริมาณน้ำจิ้มที่หายไปในถ้วย มันก็แสดงได้ชัดว่ารสชาติถูกปาก ขวัญไปหาซื้อพวกมะนาวพริก แล้วก็น้ำปลาที่ตลาดแถวนี้ค่ะ ดีใจจังเลยที่คุณชอบ ปกติแล้วขวัญจะไม่ค่อยกินเผ็ด แต่ถ้วยที่ให้คุณกินใส่พริกเพิ่มไป ไม่เผ็ดมากไปใช่ไหมคะ สาวน้อยพูดเก่งส่งเสียงเจ้ยแจ้ว อธิบายรายละเอียดของการทำอาหารอย่างภูมิใจ ถึงแม้เธอจะรู้ว่าผู้ฟังทำท่าว่ารำคาญ ไม่ได้สนใจกับสิ่งที่เธอกำลังพูด แต่สำหรับขวัญเอ๋ยแล้วเธอมองว่า ไม่ว่าเขาจะทำท่าทางใส่เธออย่างไร เธอทำตัวให้มีความสุขที่สุด เพราะในเมื่อชีวิตนับจากนี้ไป เธอตัดสินใจเลือกแล้ว บรรยากาศลมทะเลที่พัดในยามค่ำคืน อาจจะทำให้รู้สึกเหนียวตัวบ้าง แต่มันก็สร้างความสดชื่นให้กับนักธุรกิจหนุ่ม ที่ชีวิตของเขาแทบจะไม่ได้พักผ่อน ความจริงแล้วเขาไม่ได้ทำงานยุ่งจนไม่มีเวลาขนาดนั้น เพียงแต่เพื่อนๆของเขาก็ล้วนแต่ไม่ได้ชอบเที่ยวแบบธรรมชาติ เวลาที่เขาอยากมาเที่ยวแต่ละที จึงหาเพื่อนมาด้วยไม่ค่อยได้ จะลุกไปไหนล่ะ บรรยากาศกำลังดีเลย ชานนท์หันมาถามหญิงสาวที่กำลังจะลุกออกจากเปลผ้าใบ ที่ทั้งคู่กำลังนั่งเล่นชมดาวอยู่ที่ริมชายหาดหน้าที่พัก จะเก็บโต๊ะค่ะ แล้วก็จะไปเตรียมเครื่องดื่มให้คุณด้วย วันนี้มีน้ำพันสูตรเด็ดของขวัญเลยนะคะ เคยทำสมัยที่เรียนอยู่มหาวิทยาลัย แต่ก็เป็นน้ำแบบง่ายๆ ไม่รู้ว่าจะถูกปากคุณไหม ชานนท์ไม่ตอบ เพราะเขาเริ่มรู้สึกว่าขวัญเอ่ยมีอะไรที่ไม่ตรงกับเขาหลายอย่าง เขาเป็นคนที่ไม่ชอบดื่มน้ำอื่นนอกจากน้ำเปล่า แต่เธอดูเหมือนเป็นคนที่พยายามสรรสร้างของกินต่างๆ ในขณะที่เขาเองเป็นคนชอบแบบง่ายๆ แต่ครั้นจะพูดอะไรออกมาก็กลัวจะทำลายบรรยากาศ จึงปล่อยให้หญิงสาวทำตามสิ่งที่เธอต้องการ เขาเองก็อยากจะรู้จากเธอให้มากกว่านี้ด้วย รสชาติไม่เหมือนที่ผมเคยกิน ชายหนุ่มยกแก้วเครื่องดื่มขึ้นดื่ม สีหน้าของเขาไม่ได้บอกว่าชอบหรือไม่ชอบ มันมีแต่ความนิ่งเฉย เหมือนไม่ได้ใส่ใจอะไร แต่ขวัญเอ๋ยก็ยังรู้สึกดี ที่อย่างน้อยเครื่องดื่มที่เธอทำไว้ตอนนี้ ก็เหลือไม่ถึงครึ่งเหยือกแล้ว คุณเรียนจบแล้วผมไม่เห็นคุณจะออกไปทำงานเหมือนคนอื่นเลย ชานนท์ชวนคุยและถามในสิ่งที่เขาสงสัยเพราะเท่าที่เขารู้มาขวัญเอยเรียนจบได้เกือบหนึ่งปีแล้วแต่เขาเห็นเธอส่วนมากก็อยู่แต่บ้านไม่ได้ไปทำงานที่บริษัทของครอบครัว หรือไปสมัครงานที่อื่น ขวัญเป็นฟรีแลนซ์ค่ะรับงานมาทำที่บ้านนานๆทีถึงจะออกไปหน้างานชอบงานแบบนี้มากกว่าไม่ชอบงานบริษัทที่ต้องเข้าออกเป็นเวลา ไม่อยากพบปะผู้คนอยู่บ้านแล้วสบายใจ อยากทำอะไรก็ได้แต่งตัวแบบไหนก็ได้ ถ้าออกจากบ้านแต่ละทีขวัญรู้สึกว่าชีวิตมันเหนื่อย อีกครั้งที่ชายหนุ่มรู้สึกว่าผู้หญิงที่กำลังจะมาเป็นภรรยาเขาช่างมีอะไรที่แสนจะตรงข้ามกับสิ่งที่เขาชอบ เขาเองเป็นหนุ่มเจ้าสำราญชอบการพบปะผู้คนถึงแม้จะเป็นคนพูดไม่ค่อยเก่ง แตกต่างจากขวัญเอ๋ยที่เธอดูเป็นคนร่าเริงสดใสช่างเจรจาแต่สุดท้ายกลับเป็นคนที่ชอบอยู่แต่บ้านทำงานอิสระ ทั้งสองนอนบนเปลผ้าใบพูดคุยกันเกือบเที่ยงคืนทำให้ชานนท์รู้จักหญิงสาวที่นอนอยู่ข้างๆของเขามากยิ่งขึ้น ยิ่งรู้จักชายหนุ่มก็ยิ่งรู้สึกว่าเขากับเธอคงอยู่ด้วยกันได้อีกไม่นาน การแต่งงานที่เกิดจากการบังคับและยังมีความชอบที่แตกต่าง วิถีชีวิตไม่มีอะไรเหมือนกันเลย ไม่นานเขากับเธอก็คงเป็นอิสระต่อกัน ตอนที่สอง ในส่วนของร่างกาย งานแต่งงานถูกจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่สมศักดิ์ศรี กับการแต่งงานของลูกสาวนักธุรกิจ และลูกชายเจ้าสัว ภายใต้รอยยิ้มของเจ้าบ่าวและเจ้าสาว ต่างมีความรู้สึกมากมายอยู่ในนั้น เพราะการใช้ชีวิตคู่ในครั้งนี้ เกิดจากความต้องการของผู้ใหญ่ ภายใต้ความยินยอมของทั้งคู่ ฝากดูแลนนท์ด้วยนะคะ เขาเป็นคนที่พิถีพิถันเจ้าระเบียบหน่อย ในเรื่องของความชื่นชอบ ถ้าคุณขวัญยังไม่ค่อยรู้ ก็ถามลินดาได้นะคะ สาวสวยที่เดินมาควงแขนเจ้าบ่าว เพื่อขอถ่ายรูปคู่ พูดจาให้เจ้าสาวได้รู้ว่าเธอและชานนท์มีความสนิทสนมกันเพียงใด เราอยู่ด้วยกัน เดี๋ยวไม่นานก็คงจะรู้ว่าชอบหรือไม่ชอบอะไรค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ว่าแต่คุณชื่ออะไรคะ ไม่เห็นนนท์จะแนะนำให้รู้จักเลย ขวัญเอ่ยถึงแม้จะรู้สึกกับคำพูดของอีกฝ่าย แต่ไม่มีทางที่เธอจะแสดงให้รู้ว่าเธอรู้สึกหวั่นไหว เพราะในเมื่อเธอไม่ได้เป็นเจ้าสาวเพราะความรัก ความหึงหวงคงไม่ใช่สิ่งที่เธอควรจะแสดงออก ลินดาเป็นลูกสาวของเพื่อนคุณพ่อ ชานนท์หันมาแนะนำให้เจ้าสาวของเขา รู้จักกับหญิงสาวที่ยืนอยู่ข้างๆแค่เพียงเท่านี้ เพราะจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นและสายตาของแขกในงานที่กำลังเฝ้ามอง ทำให้ชายหนุ่มรู้ว่าไม่ว่าเขาจะรู้สึกอย่างไรแต่สิ่งที่เขาควรจะแสดงออกมาคือการให้เกียรติเจ้าสาวของเขา พ่อของเราเป็นเพื่อนสนิทกันเราสองคนก็เลยสนิทกันมาก อย่างเรือนหอก็ยังให้รินช่วยเลือกเลย เห็นเขาว่าคุณขวัญไม่ค่อยถูกใจครัวเท่าไหร่ใช่ไหมคะ รินดาเมื่อเห็นว่าเพื่อนสนิทของเธอไม่ยอมแนะนำตัวในฐานะที่เธอพิเศษกว่าใคร หญิงสาวจึงจัดการที่จะเป็นฝ่ายแนะนำตัวเอง เพื่อให้ขวัญเอ๋ยรู้ว่าเธอกับเจ้าบ่าวในคืนนี้ไม่ใช่เป็นเพียงคนรู้จักกันเหมือนอย่างที่ชานนท์กำลังต้องการให้คนอื่นเข้าใจ คุณรินดารู้ลึกรู้จริงแบบนี้ต้องสนิทกับคุณชานนท์มากเลยนะคะ แต่ดูเหมือนคุณรินดาจะไม่รู้ว่าขวัญเป็นสถาปนิก ดังนั้นเรื่องครัวที่ไม่ค่อยถูกใจไม่ใช่ปัญหาเลยค่ะ ไว้ให้เราเข้าไปอยู่ที่เรือนหออย่างเต็มตัว ขวัญจะใช้เวลาที่มีมากมายพร้อมได้ทำงานที่ไหนดูแลและตกแต่งเปลี่ยนแปลงห้องครัวให้เป็นแบบที่ขวัญชอบ เพราะคุณชานนท์เขาก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรพร้อมจะตามใจขวัญอยู่แล้วเพราะคนที่อยู่บ้านหลังนี้จริงๆก็คือเราสองคน ใช่ไหมคะคุณนนท์ เจ้าสาวควงแขนเจ้าบ่าวดึงมากระชับตัวแน่นเพื่อให้อีกฝ่ายรู้ว่าเขาควรจะตอบคำถามเธออย่างไรเพื่อจะเป็นการให้เกียรติกับการที่เธอยืนอยู่ตรงนี้ในฐานะว่าที่ภรรยาของเขา ลินดาเขาน่าจะลืมไป เราอย่าเพิ่งคุยเรื่องอื่นกันดีกว่าผมขอบคุณมากนะครับที่รินมาร่วมงานแต่งงานของเราในวันนี้ พ่อเจ้าบ่าวเมื่อเห็นว่าลูกสาวของเพื่อนกำลังจะก่อกวนทั้งเจ้าบ่าวและเจ้าสาว อเนกจึงตัดสินใจรีบเดินมาทักทายแล้วพารินดาไปส่งที่โต๊ะ เขาจัดเตรียมไว้สำหรับครอบครัวของเธอ คุณพ่อกับคุณแม่ของหนูรินดานั่งรออยู่ที่โต๊ะแล้วเดี๋ยวอาพาไปนะ อเนกหันมาสบตาลูกชายด้วยแววตาตำหนิ เพราะคนเป็นพ่อรู้ดีว่าทั้งรินดาและชานนท์มีความสัมพันธ์ที่สนิทสนมกัน และนี่คือสาเหตุที่ทำให้เขาอยากให้ลูกชายแต่งงานกับขวัญเอ่ย เพราะถึงแม้ว่าครอบครัวของอเนกจะสนิทสนมกับครอบครัวของรินดาแต่มันเป็นเพียงแค่ความสนิทในทางธุรกิจ เขาไม่ได้ชื่นชอบชีวิตของครอบครัวนี้โดยเฉพาะเรื่องของความเห็นแก่ตัวที่ครอบครัวของรินดามักจะเอาเปรียบทุกคนที่อยู่รอบตัว อาบน้ำก่อนเลยค่ะขวัญขอเช็ดเครื่องสำอางออกก่อน ขวัญเอ่ยหันมาบอกเจ้าบ่าวหลังจากที่ทั้งคู่เสร็จสิ้นจากพิธีเข้าหอที่ถูกจัดขึ้นที่บ้านหลังใหม่ที่ครอบครัวของชานนท์ซื้อและตกแต่งทุกอย่างไว้ต้อนรับลูกสะใภ้ เจ้าบ่าวไม่แม้แต่จะหันมามองหน้าเขาแค่เพียงพยักหน้าเพื่อให้อีกฝ่ายรู้ว่าเขาเข้าใจ และรีบเดินเข้าไปอาบน้ำทำเหมือนกับว่าไม่อยากจะมีเวลาอยู่กับเจ้าสาวของเขาในห้องนี้เพียงลำพัง ขวัญเอ๋ยใช้เวลากับการจัดการตัวเองอยู่ในห้องน้ำอยู่เกือบชั่วโมง เมื่อออกมาก็คิดว่าจะเห็นเจ้าบ่าวนอนรออยู่ที่เตียง แต่ก็พบแค่เพียงความว่างเปล่า ขวัญเอ๋ยจึงตัดสินใจเดินออกมานอกห้อง จึงเห็นว่าไฟห้องทำงานถูกเปิดไว้ หญิงสาวจึงตัดสินใจเดินเข้าไปดู เพราะอยากจะรู้ว่าทำไมเจ้าบ่าวของเธอ ถึงได้มาขยันทำงานในวันเข้าหอแบบนี้ รีบเข้านอนเถอะดึกมากแล้ว ผมเป็นห่วงแล้วก็อย่าลืมกินยาด้วย คุณชอบลืมบ่อยๆ เดี๋ยวก็กลับมาปวดหัวอีก เจ้าสาวเปิดประตูเข้าไป ยังไม่ทันจะพูดอะไร เธอก็แอบได้ยินบทสนทนาของว่าที่สามีคุยกับใครสักคนด้วยเสียงที่ห่วงใย ขวัญเอ๋ยจึงตัดสินใจที่จะปิดประตู แต่คนที่กำลังคุยโทรศัพท์อยู่ เหมือนหันมาเห็น ขอโทษด้วยค่ะ นึกว่าคุณลืมเปิดไฟไว้ ขวัญไปนอนก่อนนะ ขวัญเอ๋ยถึงแม้จะรู้ว่าเธอเป็นเจ้าสาวที่เขาไม่ได้รัก แต่มันก็อดรู้สึกเสียใจไม่ได้ ที่คืนนี้เป็นคืนเข้าหอระหว่างเธอกับเขา แต่ชานนท์กลับเลือกที่จะคุยโทรศัพท์กับคนอื่น ถึงแม้หญิงสาวจะไม่แน่ใจว่าปลายสายคือใคร แต่จากน้ำเสียงเป็นคนที่เขาห่วงใยมากกว่าเธอ ชานนท์ยังคงนั่งทำงานในห้องต่อ ถึงแม้ว่าเขาจะรีบวางสายทันที ที่รู้ว่าเจ้าสาวของเขาเห็นว่ากำลังคุยโทรศัพท์อยู่กับผู้หญิงอื่น แต่การแต่งงานกับผู้หญิงที่เขาไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไหร่ มันทำให้เขารู้สึกเขินอาย พอไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นสิ่งที่ควรจะเกิดขึ้นคืนนี้ยังไง นาฬิกาบอกเวลาว่าใกล้จะตีสอง ทำให้เขาตัดสินใจกลับมาที่ห้องนอน เพราะคิดว่าขวัญเอ๋ยจะหลับแล้ว ดูแลตัวเองดีๆนะ พี่ยังห่วงเสมอและคิดถึงมากด้วย เจ้าบ่าวที่คิดว่าตัวเองเป็นฝ่ายที่ไม่รู้สึกใยดีอะไร กำลังจะปิดโคมไฟหัวเตียงเพื่อเข้านอน แต่เสียงแจ้งเตือนข้อความของโทรศัพท์ขวัญเอ๋ยที่ดังขึ้น ทำให้ชานนท์ตัดสินใจเสียมารยาท เปิดข้อความขึ้นมาอ่าน เพราะเจ้าของโทรศัพท์ไม่ได้ตั้งรหัสล็อกหน้าจอไว้ และจากข้อความที่เขาเห็น มันทำให้ความรู้สึกบางอย่างในหัวใจของผู้ชาย ที่ได้ชื่อว่าเป็นสามีของเจ้าของโทรศัพท์ มันรู้สึกปั่นป่วน ทำอะไรคะ ตกใจหมดเลย ขวัญเอ๋ยที่หลับแล้วต้องสะดุ้งสุดตัวด้วยความตกใจ เมื่ออยู่ดีๆก็ถูกเจ้าบ่าวของเธอดึงแขนทั้งสองข้าง ขึงลงไปกับเตียงนอน ก่อนที่เขาจะขึ้นมาอยู่บนตัวของเธอ ก็ทำให้เราเป็นสามีภรรยากันโดยสมบูรณ์ไง จะได้รู้ตัวสักทีว่ามีสามีแล้ว ชานนท์ไม่รู้เหมือนกับว่าทำไมเขาถึงพูดจาแบบนั้นออกไป แต่แค่เพียงได้อ่านข้อความ มันทำให้เขารู้สึกเหมือนกำลังตกเป็นตัวสำรอง หรือเป็นผู้ชายที่ไม่มีความหมายสำหรับภรรยา นับจากนี้ไปเขาจะทำให้เธอรู้ว่าสำหรับชีวิตของขวัญเอ๋ยเขาคือผู้ชายที่สำคัญที่สุด คนตัวสูงและร่างกายกำยำแสนอบอุ่นโอบกอดรัดเนื้อแนบเนื้อส่งต่อความรู้สึกที่ทั้งอบอุ่นและซาบซ่านไปสู่หัวใจของสาวน้อยตัวน้อย ค่ำคืนนี้แสงพระจันทร์สาดแสงเข้ามาผ่านม่านกระทบ เปล่งประกายกับผิวสาวอันแสนงดงามเปิดทางรักอันแสงสว่างให้กับสามีภรรยาที่ต่างก็รู้ว่าการแต่งงานและสิ่งที่เกิดขึ้นในค่ำคืนนี้ มันเป็นเพียงแค่หน้าที่สำคัญที่เขาและเธอต่างก็ยินดีทำสองร่างกายประสานรวมกันเป็นหนึ่งเหลือเพียงแค่หัวใจของคนทั้งคู่ ไม่มีใครรู้ว่าหลังจากค่ำคืนนี้แล้วความรู้สึกที่มีให้กันจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี หรือสุดท้ายทุกอย่างจะเหมือนเดิม ตอนที่สาม หวังว่าสักวันจะได้หัวใจ แค่ข้าวต้มถ้วยเดียวก็พอแล้ว ทำอะไรมากมายแบบนี้ ก็แค่อาหารเช้าก่อนไปทำงาน ทำอะไรยุ่งยากไปได้ ชานนท์เดินลงมาจากห้องนอนเขาคิดแค่ว่าอาหารเช้าที่ภรรยาเตรียมให้ คงเป็นแค่เพียงข้าวต้มหนึ่งถ้วยหรือไม่ก็ฮอทดอกง่ายๆตามแบบที่เขาเคยกินตอนที่อยู่กับพ่อและแม่ แต่ทุกอย่างกลับตรงข้ามที่เขาคิด มื้อเช้าเป็นมื้อสำคัญเราควรกินอาหารที่มีประโยชน์เพื่อให้ร่างกายมีพลังงานสำหรับทำงานทั้งวันค่ะ ขวัญเอ่ยไม่ใช่ไม่รู้สึกกับคำพูดของสามีแต่ก็พยายามมองข้ามทุกอย่าง เธอเลือกที่จะพูดในสิ่งที่เธอต้องการบอก ยุ่งยากมากกว่าของมีประโยชน์กินเมื่อไหร่ก็ได้ ชานนท์ยังคงทำท่าหัวเสียเหมือนเขารำคาญทุกสิ่งทุกอย่างที่ภรรยาทำไปหมด ตั้งแต่ทั้งคู่แต่งงานกันมาได้เกือบสองสัปดาห์ แทบไม่มีวันไหนเลยที่ชายหนุ่มจะพอใจกับสิ่งที่ภรรยาทำ อาหารไม่ว่ามื้อเช้าหรือมื้อเย็นเขาก็มักจะหาเรื่องมาตำหนิติเตียนได้เสมอ ทั้งที่เขาก็นั่งกินจนหมด บางครั้งขวัญเอ่ยไม่กล้าแม้แต่จะเติมอาหารเพิ่มเพราะกลัวจะทำให้สามีไม่อิ่ม ผ้าปูที่นอนวันนี้ผมจะซื้อมาให้ใหม่เปลี่ยนซะนะ ผมไม่ชอบสีอะไรแบบนั้นเลย ใช้สีเทาสีดำแบบเดิมดีอยู่แล้ว ชายหนุ่มหันมาบอกภรรยาหลังจากที่เขากินข้าวต้มถ้วยที่สามเสร็จ ไม่ใช่แค่เพียงข้าวต้มที่ทำให้เขาเจริญอาหารหมูแดดเดียวและยำไข่เค็มก็ทำให้ท่านประธานกินจนรู้สึกหนังท้องตึง มีอะไรอีกไหมคะที่จะสั่งให้ขวัญทำจะได้ทำให้ถูกใจคุณ ชานนท์รีบกลับหันมามองหน้าภรรยาเพราะคิดว่าขวัญเอ่ยคงพูดด้วยท่าทางไม่พอใจ แต่กลับไม่เป็นอย่างที่เขาคิดเพราะหญิงสาวยืนยิ้มแก้มหัวเราะเหมือนกำลังเอ็นดูในความฉุนเฉียวของเขาที่กำลังแสดงอยู่ ยิ้มอะไรเนี่ยผมกำลังไม่พอใจคุณนะทำตัวเป็นเด็กไปได้ ไม่รู้เรื่องไหนเล่นเรื่องไหนจริง ที่คุณเป็นแบบเนี้ยก็เพราะว่าเอาแต่ทำงานอยู่ในบ้านไม่ได้ออกไปสังคมกับใครถึงได้ไม่รู้จักโต ขวัญเอยได้แต่แอบถอนหายใจ ตั้งแต่อยู่ด้วยกันมา หญิงสาวพยายามมองโลกในแง่ดี แต่ก็ยังมองไม่เห็นว่าจะมีอะไรสักอย่างในตัวเธอที่ถูกใจเขา ก็อย่างว่าคนไม่ได้รักกัน อะไรบ้างคะที่ถูกใจคุณ มีครอบครัวนี่มันก็ยากเหมือนกันนะ หรือคู่ของคนอื่นเขาไม่ยากแบบเรา รถยนต์ขับออกไปแล้ว ขวัญเอยจึงไม่จำเป็นต้องสร้างรอยยิ้มอารมณ์ดี เหมือนว่าเธอไม่รู้สึกอะไร เพราะหลายวันที่ผ่านมา มีบางเรื่องที่ทำให้ความอดทนของเธอค่อยๆจะลดน้อยลง และแปรเปลี่ยนเป็นความน้อยใจเข้ามาแทนที่ หลายสิ่งหลายอย่างที่เธอตั้งใจทำ เพราะหวังว่าสามีจะชอบ แต่มันกลับไม่มีอะไรสักอย่างที่เธอทำถูกใจเขาเลย งานรับออกแบบคอนโดมิเนียมโครงการใหญ่ที่ขวัญเอยรับมาทำ มีจำนวนด้วยกันหลายห้อง จึงทำให้ช่วงนี้จะต้องทำงานดึก แต่ก็ยังคงตื่นเช้าเพื่อมาทำหน้าที่ภรรยาที่ดี โดยที่ไม่มีแม้แต่ความเหนื่อย ที่จะแสดงให้สามีรู้ หญิงสาวขอแค่เพียงรอยยิ้มและคำพูดดีๆ มันก็ทำให้เธอมีกำลังใจมากมาย ที่จะทำเพื่อเขาแล้ว ไปนอน นอนดึกแล้วก็ยังตื่นเช้าอีก ขวัญเอยมองหน้าสามีด้วยความแปลกใจ เพราะเขาไม่ใช่แค่เพียงมาตามเธอที่ห้องทำงาน แต่เขายังปิดคอมพิวเตอร์และเก็บข้าวของบนโต๊ะ แสดงให้รู้ว่าเขาจะไม่ยอมออกไปจากห้องทำงานคนเดียว เธอจะต้องกลับไปที่ห้องนอนของเขาด้วย โคมไฟหัวเตียงปิดลง สองมือหนาที่รูปไล้ตั้งแต่ผมลงมาถึงแก้มมันอวบอิ่ม ทำให้ขวัญเอยรู้ว่าสาเหตุที่ทำให้สามีของเธอไม่ยอมให้เธอนอนดึกในคืนนี้ เพราะเขามีบางอย่างจะชวนเธอทำ ความเร่าร้อนของหัวใจสามีภรรยาที่กำลังอยู่ในวัยที่พร้อมจะพ่นพลังงานอันแสนมีความสุขให้แก่กัน ทำให้เตียงนอนที่ในบางคืนก็มีเพียงแค่ความเฉยชากลับมามีความสุขอีกครั้ง ถึงแม้ขวัญเอยจะไม่เคยทำอะไรถูกใจชานนท์แต่หญิงสาวก็สัมผัสได้ว่าเธอทำให้เขามีความสุขในทุกกิจกรรมรักที่ผ่านมาในแต่ละค่ำคืน วันหยุดนี้ผมมีประชุมด่วนแต่ก็จะรีบกลับมา คุณเองก็เตรียมแต่งตัวรอได้เลย ผมจะพาออกไปซื้อของ แล้วก็แวะกินอาหารทะเลที่ร้านโปรดของผมด้วย เสียงกระซิบข้างหูหลังจากที่ทั้งคู่ได้มอบความสุขให้แก่กัน มันทำให้ขวัญเอยรู้สึกหัวใจชุ่มชื้นขึ้น เพราะตั้งแต่เธอกับเขาแต่งงานกัน ก็ไม่เคยไปไหนมาไหนด้วยกันเลย อย่างน้อยวันนี้เขาก็ทำให้เธอรู้ว่า เธอยังมีตัวตนและสำคัญกับเขาอยู่ มือเล็กวางประสานทับกับมือหนาที่กอดคล้องเอวของเธอ ก่อนจะค่อยๆขยับตัวให้เข้าไปอยู่ภายใต้อกกว้างของเขา ให้ความอบอุ่นของสามีค่อยๆกล่อมเธอให้นอนหลับ ผ่านค่ำคืนนี้ไปอีกวัน ขวัญเอยไม่รู้ว่าชีวิตการแต่งงานของเธอที่เป็นอยู่ทุกวันนี้มันสุขหรือทุกข์แต่เธอแค่รู้ว่าในแต่ละวันที่ผ่านไปไม่มีเสียงทะเลาะไม่มีการขัดใจกันแค่นี้ก็เป็นความสุขของเธอแล้ว เธอยอมพร้อมจะเป็นคนโดนตำหนิในทุกอย่างที่ชานนท์ไม่ชอบ ขอเพียงแค่เขายังอยู่กับเธอในฐานะสามี การแต่งงานที่ไม่ได้เกิดจากความรักมันอาจไม่ได้ทำให้เธอสุขใจที่สุดแต่เธอก็เลือกแล้วและจะอยู่ตรงนี้ทำหน้าที่ภรรยา หวังว่าสักวันเธอจะเป็นผู้หญิงที่ได้หัวใจของเขา ไม่ใช่แค่เพียงร่างกายและใบทะเบียนสมรสอย่างเช่นทุกวันนี้